AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก่อนอื่นครับขอแนะนำ HydroNeo ก่อนครับ HydroNeo เป็นผู้นำด้าน Smart Farm Smart Farm Management System ครับในประเทศไทย เราเป็นเบอร์หนึ่งครับ เรามี สามสิบ ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ตั้งแต่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ไอ โอ ที คุณภาพน้ำทั้งหมดรวมอยู่ที่ HydroNeo ครับ เราก่อตั้ง HydroNeo ครับด้วยคุณฟาเบียนร้อยครับเป็นคนเยอรมันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองนะครับ อ่ะไม่ค่อยไปฮะส่วนตัวผมเองครับเกิดที่จังหวัดระนองครับเติบโตในฟาร์มครับเป็นลูกเกษตรกรคนเลี้ยงกุ้งครับระหว่างเรียนครับผมมีโอกาสได้ทำงานกับเทคโนโลยีระดับโลกครับหลายๆบริษัท แล้วก็ทำงานออกมาครับในหลายๆปีที่ผ่านมา และมันมีจุดหนึ่งครับที่ผมตระหนักได้ว่า เฮ้ย ชีวิตพ่อแม่เราชีวิตพี่น้องเรา ชีวิตพี่น้องเกษตรกรของเราครับ ชีวิตมันต้องดีกว่านี้ สิบปีที่แล้วนึกภาพดูครับ ยี่สิบปีแล้วนึกภาพดูครับมันต้องดีกว่านี้ครับ ทำให้ปัจจุบันครับ ผมครับดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้ร่วมก่อตั้ง HydroNeo ประเทศไทยครับ แล้วทำไมครับวันนี้ อ่ะ ทำไมวันนี้เราถึงต้องพูดถึงเรื่องของ การแข่งขันในระดับโลก วันนี้ท่านผอ.ได้พูดไปแล้วครับในช่วงก่อนหน้าช่วงแรกครับ เราเปรียบเทียบครับการแข่งขันในระดับโลกครับ มันเหมือนกับการแข่งแรลลี่มันเหมือนกับการแข่งขันมันคือการแข่งขับรถ โดยที่เรามีเป้าหมาย ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนต่ำลง คุณภาพที่ดียิ่งขึ้นไม่ใช้สาร และมี Animal Welfare เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก การแข่งขันครับมันเริ่มแล้วนะ เวียดนามครับ เริ่มแล้วนะครับ อินโดนีเซียครับผมไม่ได้ยกเอกวาดอร์หรือที่ชาติต่างต่างต่างไกลๆนะเราเอาแค่เพื่อนบ้านนะเอาสองประเทศนี้ครับ ถ้าเขาเป็นรถยนต์ นึกภาพครับเราเป็นอะไรครับตามหลักความเป็นจริง เราเป็นรถม้าครับ ทำไมครับ เพราะวันนี้เราตามหลังเขาอยู่ ในทุกๆด้านนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขานำเอาเทคโนโลยี เอา Precision Aquaculture ไปใช้แล้ว ทำไมผมกล้าพูด มาดูตัวเลขกันฮะ ตัวเลขผลผลิตนะครับ ผมดูผลผลิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามบวกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อินโดครับบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขบวกนี้ครับคือบ่งบอกความสามารถในการผลิตของเขา เมื่อเรามีเปอร์เซ็นต์บวกมาก เมื่อเรามีผลผลิตมาก เท่ากับว่าเขาก็จะมีคลาสมี rank ที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มากยิ่งขึ้น แล้วเราครับ สี่ห้า ปีเราบวกกี่เปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่มาให้ Precision Aquaculture ต้องรีบเข้ามาจัดการโดยด่วนในประเทศไทยครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆครับ พื้นฐานเลยครับ คุณภาพน้ำค่า ดี โอ ถ้าเราวัดคุณภาพน้ำสองครั้งต่อวัน สองวันเราอนุมานได้ว่าเอ้ยกราฟ ดี โอ ประมาณนี้ แล้วความเป็นจริงอะฮะ กราฟ ดี โอ มันประมาณนี้จริงไหมตามค่าที่เราอนุมาน แน่นอนว่า ไม่ใช่ครับ ในแต่ละวันมีคุณมี condition ที่แตกต่างกัน จะเห็นนะครับว่าจะมีเห็นไหมกราฟนี้ ชันมากชันน้อย ช่วงกว้างมากช่วงกว้างน้อย เมื่อเรามีข้อมูลที่ไม่แม่นยำครับ อนุมานผิดพลาดสรุปผิดพลาด action ก็จะผิดพลาดด้วย และที่สำคัญ ข้อมูลที่ไม่แม่นยำจะจัดการความเสี่ยงไม่ได้เลย เทคโนโลยี Real Time Precision Aquaculture จะช่วยเข้ามาให้ทำให้เรานั้นสามารถจัดการฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อ่ะเหมือนต่อเหมือนกันนะครับ มาคุยเรื่องพลังงานนะ วันนี้เราได้ยินคำว่าประหยัดพลังงานโดยใช้ ไอ โอ ที เหมือนเดิมครับเราเปิดปิดเครื่องตีน้ำตามค่า ดี โอ ที่วัดได้ แต่ถ้าเราเอาความเป็นจริงเข้ามาจับล่ะครับ เราเปิดปิด ตาม real time ส่วนต่างที่แรงเงาครับ ต้นทุนพลังงานลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเฉลี่ย อาจจะไม่เห็นภาพครับผมให้เป็นเงินครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนต่อบ่อ คิดว่าแค่นี้มันพอไหมครับไปสู้กับตลาดโลก นี่ว่าไม่พอครับ ต้นทุนพลังงานเป็นแค่ ยอดภูเขาน้ำแข็งครับแต่เราเอามาคุยกันได้เพราะอะไรเพราะการลดพลังงานมันสามารถคืนทุนด้วยตัวมันเอง ใต้น้ำเขามีอีกมากมายครับจัดการความเสี่ยงครับ ยกระดับการจัดการฟาร์มครับ เพิ่มศักยภาพทางการเงินและสร้างความยั่งยืน HydroNeo ครับเรามีเทคโนโลยีพวกนี้ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์รวมไปถึงการแนะนำการใช้งาน เรามีเซ็นเซอร์ real time เรามีทุกอย่างเรามีแพลตฟอร์มสำหรับการเลี้ยง เราตั้งแจ้งเตือนได้เราทำ automation ได้ กลับมาภาพนี้เหมือนเดิม มันเป็นเพียงแค่การลดพลังงานหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ครับ การลดพลังงานหมายถึงการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อมูลของเราครับยี่สิบตันต่อปีต่อบ่อ ที่จะเป็นรอยต่อเป็น เอ่อเขาเรียกว่านะเป็นข้อได้เปรียบ ของเราในตลาดโลกวันนี้ครับไทยยูเนียนกรุ๊ปครับมีโครงการชื่อว่า Low Carbon Shrimp Project นะครับ เกษตรกรที่มี solution ของ HydroNeo จะสามารถขายในราคาที่ดีขึ้น ข้อดีของเราคือเกษตรกรได้เงินเพิ่ม แล้วข้อดีในมุมมองภาพรวมระดับประเทศคืออะไร คือเรามีโอกาสที่นำผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพสูง สู่สายตาชาวโลกนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับที่ไทยยูเนียนกรุ๊ป HydroNeo Low Carbon Shrimp Project จะกลายเป็นเพียงแค่ เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งให้ประเทศไทยได้สามารถนำส่งสารว่าเรามีของดีครับ กิจการฟาร์มนะ Precision Aquaculture ครับ รวมไปถึงทุกอย่างมีการ track และที่สำคัญครับ มอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เห็นภาพมากขึ้นวันนี้เห็นหลายคนใส่แมสนะ กุ้งปลาใส่แมสเองไม่ได้ครับหาอะไรมาใส่ไม่ได้ เราเลยจำเป็นต้อง มอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดการความเสี่ยงครับ auto ครับ ขอ mention อันนี้นิดหนึ่งครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าเทคโนโลยี smart farm ช่วยเพิ่มผลิตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเลขมาขึ้นครับ ยี่สิบ ตันครับต่อปีต่อบ่อครับ เพิ่มขึ้นมา สองพันหกร้อย กิโลกรัมคูณ สองร้อย บาทนี่คือเงินที่จะเพิ่มขึ้นในกระเป๋าพี่น้องเกษตรกร เห็นไหมครับ ว่าการ ลดต้นทุนพลังงานเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง เราต้องช่วยกันครับเอาสิ่งที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมดขึ้นมาให้ได้ ทุกภาครัฐทุกองค์กรต้องช่วยกันครับ เอาสิ่งที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมดขึ้นมาให้ได้ตั้งแต่การ จัดการความเสี่ยงยกระดับการทำฟาร์ม เพิ่มศักยภาพ ดีครับว่ารถม้าของเราจะกลายเป็นอะไร รถแข่งสมรรถภาพสูง ที่มุ่งไปยังเป้าหมายอย่างมั่นคงและแม่นยำครับ มาร่วมกันครับ มาร่วมเป็น partner กับเราครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่ง ชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
มุ่งไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะเรามีผู้ใช้งานหลายร้อยฟาร์มทั่วประเทศ เราได้รับการยอมรับระดับโลก Global Shrimp Forum เราได้รับการยอมรับจากภาคเอกชนหลาย ๆ ภาคและภาครัฐด้วย เรา active นะครับที่จะส่งมอบสิ่งที่เรามี use case ทั้งหมดที่เรามีสู่พี่น้องเกษตรกร และเราเปิดรับทุก ๆ อย่างครับ เพื่อทำให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราไปดีขึ้น มาร่วมกันครับ มาร่วมกันนำเอา Precision Aquaculture มาสู่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไปกับผมไปกับ HydroNeo ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือคุณอุสมานด้วยครับ ขอบคุณมากครับ